เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft นะฮะอยู่ใน part ที่หนึ่ง กับ mod อะไรก็ไม่รู้นะครับ คือมีน้องเขาบอกว่าพี่ครับช่วยเล่น mod นี้ให้ดูหน่อยนะครับก็เลยก็เลย ก็เลยจัดให้ครับผมโอเคตามนั้นเลยนะครับเห็นทักกันมาใน Facebook แบบ ตึมเนี่ยครับกระหน่ำทักกันเลยนะครับแบบ เอ็ม สิบหก ไอ้เหี้ยไม่ให้กูได้แบบ กูจะตอบได้ไหมเนี่ยกูจะกำลังจะตอบมึงก็ทักมาอีกแก กูกำลังจะตอบคำถามมึงก็ทักคำถามใหม่มาอีกแกก็ขอบคุณน้องมากเลยนะครับ ก็ที่แนะนำ mod ดีๆเนี่ยที่ให้ให้พี่ได้เล่นนะครับโอเค ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น mod ตามที่น้องเขาบอกนะครับผมเขาว่าพี่ครับทำ mod นี้ไปให้นานๆหน่อยนะครับ ก็คือเป็น mod อ่า อ่า mod โง่ๆครับ mod mod ไอเนี่ยฮะ mod ไอพวก monster นะครับไอไอเนี่ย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 ไอตัวโครงกระดูกเนี่ยครับ เอ่อมันเป็น mod ที่ว่าเราจะเอาซอมบี้ skeleton นะครับแล้วก็ creeper อะไรพวกนี้มาแบบมากลายพันธุ์นะครับแล้วก็จะเกิดกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับขึ้นมาทันที แต่ว่า เอ่อ ผมว่าถ้าเราลงแค่ mod นั้น mod เดียวมันก็เลยไม่สนุกครับผมก็เลยลง mod monster มาด้วยนะครับแล้วก็ลง mod ซูเปอร์ฮีโร่ ลง mod ซูเปอร์ฮีโร่มาเลยเนี่ยครับเพราะว่ามีแบบน้องมีบอกพี่ครับผมอยากเห็นพี่เล่นซูเปอร์ฮีโร่นะครับแต่ผมก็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 ทำให้แล้วนะครับแต่ว่าทำไมมันไม่เห็นซูเปอร์ฮีโร่เลยวะ มันไม่ ซูเปอร์ฮีโร่อยู่ไหนเนี่ย เอ้าทำไมมันไม่มีซูเปอร์ฮีโร่เลยอะหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่มันต้องไปหาข้าวครับหรือว่ามัน craft เอาไม่ได้ ผมลงนะผมลงแล้วนะครับก็ก็ช่างมันดีกว่าเราอย่าไป เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าครับเรามาหาเอาชีวิตรอดเราก่อนดีกว่าครับโอเค อันดับแรกนะครับเราต้องหาที่ตั้งบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมงบินเข้าปากไอ้เหี้ยกูกำลัง cast เกมอยู่เลยแมงบินเข้าปากนะครับเราก็ต้องหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับแต่ผมไม่สร้างใต้ดินแน่นอน ผมต้องไปสร้างที่สวยๆก็โอเคขึ้นไปกัน ก็นะครับส่วนไดโนเสาร์นะครับก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ไม่หยุดเล่นแน่นอนนะครับจะให้เล่นให้ทุกคนดูนะครับแต่ขอ สลับกัน <laughs> สลับการ cast ละกันนะครับเพราะว่าผมทำไหวอยู่แล้วครับ cast สองสองอันใน cast กูจะพูดยังไงดีนะฮะ cast สองอันเลยนะครับสองโปรเจกต์เลยคือโปรเจกต์อันใหม่นะครับแล้วก็ เอ่ออันอันเก่านะครับคือคือไดโนเสาร์นั่นแหละ นะฮะก็ตามนั้นเลยโอเคเดี๋ยวเราต้องตัดไม้ก่อนแล้วกันในการสร้างบ้านไม้ครับ <laughs> ไม้ครับนี่มันต้องสร้างบ้านต้องต้องมีไม้เนาะไม้นี่คืออุปกรณ์หลักเลย โอเคแต่ไอไอไอม่วงม่วงเนี่ย <laughs> ไอม่วงม่วงไอม่วงม่วงตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ยผมก็ไม่รู้จัก ก็ก็ช่างมันแล้วกันนะมันคืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันอืม โอเค เอ่อเดี๋ยวเดินหาที่สร้างบ้านกันดีกว่าครับเราอย่ามาอยู่ตรงนี้เลย <laughs> เหมือนจะไม่มีประโยชน์ เอ่อเฮ้ยอะไรอะสีเหลืองๆเฮ้ยเราเจออะไรไม่รู้ครับเสียง สีเหลืองๆ ก็คือมอดนี้เนี่ยบอกเลยผมเล่นไม่เป็นนะครับแล้วก็ไม่รู้จักด้วยก็คือมีน้องแบบ ส่งเอ่อ คลิปมาให้ดูเยอะมากก็คือพี่ครับเล่นเล่นแบบนี้ดูนะครับพี่ แต่ผมก็ไม่ดูครับ <laughs> กูกูไม่ชอบไปนั่งดูคนอื่นก็เล่นครับ <laughs> ชอบดูตัวเองชอบแบบอัดคลิปตัวเองแล้วก็นั่งดูตัวเองเล่นมากกว่านะครับมันจะเป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรที่กวนตีนมากเฮ้ยอะไรน่ะ มันคือบ้านใช่ไหมอุ้ยผีเสื้อครับโอ้โหผีเสื้อน้อย ฮามอยเลยมึง โอเคเดี๋ยวเราต้องตัดไม้ไปด้วยครับเดินไปตัดไปเฮ้ยผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่ไหนอะ <laughs> ผีเสื้อผีเสื้อมันหนีกูไปแล้ว ไอ้เชี่ยกดผิดผีเสื้อมันหนีเราไปแล้วครับเราอย่าไปอย่าไปไปใส่ใจมันมาก ฮัลโหลโอ้โหตัวอะไรอยู่บนนั้นน่ะ เฮ้ยผีเสื้อโอเคเดี๋ยวเราสอยผีเสื้อตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราขอสอยผีเสื้อตัวนี้ทิ้งก่อนนะครับโอเค ผีเสื้อเฮ้ยอะไรอะ โอ้ มันคืออะไร ดอกไม้ใช่ไหมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเผื่อมีประโยชน์ ผีเสื้อไอ้ฮามานี่อย่าเพิ่งหนี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไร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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแหลก <laughs> แหลก เฮ้ย ไอ้ ไอ้กูเป็น เป็นกระรอกไอ้เหี้ยกู กูเป็นกระรอกแล้วไงวะเนี่ยเจ๊เอ้ยกระรอกกระรอกแหม เอ้ยแล้วผีเสื้อเราอยู่ไหนครับ <laughs> ผีเสื้อเราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยกระรอกแม่งเดินทางยากว่ะมีใบไม้ปิดปิดหน้าก็คือที่ผมถามหาผีเสื้อเพราะกูจะแปลงร่างเป็นผีเสื้อแล้วบินเนี่ยบิน บินดู คือมันน่าจะเดินทางง่ายกว่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยในนั้นมีหีบด้วยอ่ะ เราต้องหาผีเสื้อก่อนครับผีเสื้อตัวเมื่อกี้นี้ไปไหนแล้ว โอเคผีเสื้อน่าจะกลับบ้านเลยครับ <laughs> ผีเสื้อน่าจะกลับบ้านเลยครับเราอย่าไปยุ่งว้าวว้าวเว้ยเฮ้ยเออเออเลย เอ้าเดี๋ยว กู <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไอ้เชี่ยกู กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยฆ่ากูทำไมโอ้ย กูต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเมื่อกี้แหม ไอ้เหี้ยกูจำเสียงได้ก่อนตายมา อะไรไม่รู้เนี่ยแล้วกูก็ตายซะงั้นน่ะ ไอ้บ้าอะไรเนี่ยโอ้โห แม่งโลกนี้มันอยู่ยากเหลือเกินครับ <laughs> โลกนี้มันอยู่ยากดีว่ะ โอเคเดี๋ยวเราหาที่สร้างบ้านก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยไปลุยดีกว่า อ่ะเราต้องหาที่สร้างที่กบดานก่อนครับแล้วเราค่อยไปลุยมัน หาหินก่อนหินอยู่ไหนวะ เฮ้ยเนี่ยแมลงปอ แมลงปอเมื่อกี้นี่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 ไม่ใช่ไม่ใช่แมลงปอนก <laughs> นกขาอะไรวะ เฮ้ยมันบินหนีอ่ะ ผมบินหนีทำไมแวะยิงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สาวน้อย เฮ้ยย้อยโอ้โหเย็ดขี้ โอ้โหผมเห็นแล้วน้ำเดินเลยฮะโอ้โห โอ้โหอีกคนนึงเล่นน้ำอยู่อ้าวไอ้เชี่ยมึงไป <laughs> มึงเปลี่ยนเสื้อตอนไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ยากจังวะว่าไงน้องสาว โอ้โหมาคนเดียวเหรอจ๊ะ หน้าอกใหญ่โอ้โหหน้าอกมันแบน <laughs> ไม่ใหญ่เลย ดูตัวสะดือสะดือ สะดือเป็นอะไรวะขาวๆเนี่ยเออน้องน้องขึ้นไปบนบนฝั่งเลยเนี่ยโอ้ กูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับมึง <laughs> ไอ้เชี่ยไม่ใช่ แม่หน้าตา หน้าตาอย่างนี้พี่ไม่มองหรอกน้องพี่มีแฟนแล้วต้องเสียเสียใจด้วยนะ <laughs> เสียใจเสียใจด้วยนะไอสัตว์มึงนะมึงแต่เมื่อวันเมื่อคืนนี้รู้สึกนะฮะฝันดีดีฝันว่าแฟนตายนะครับก็ก็ ไอเชี่ยพูดเล่นไม่ใช่นะครับเดี๋ยวกูตายแทนนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องเอ่ออะไรเนี่ย ตัดไม้สร้างบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่งโดดได้เฮ้ยมานี่มึงมานี่มึงมานี่เอ้าฆ่ากบได้เมือกเฮ้ยกบวะเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เฮ้ยอันนี้มันคืออะไร เฮ้ยอันนี้ตรงตรงไหนวะ <laughs> ไอ้ที่ อันนี้ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยตรงโน้นเดี๋ยวเราไปเอาของเราคืนก่อนนะครับโอเค เราต้องเป็นเป็นกบเป็นกบไป <laughs> แล้วว่าเราต้องเป็นกบไป ถึง กบไม่เห็นทำอะไรได้เลยอะ น่ากบไม่เห็นทำอะไรได้เลยครับโอ้โหแม่งก็แค่ กูอยากฆ่ามันจังเลยผีเสื้อเนี่ยฮะ เสียงตัวเหี้ยเลยวะ เฮ้ยนี่ไงผีเสื้อผีเสื้ออย่าไป อย่าไป เย่เย่เฮ้ยเราฆ่าผีเสื้อได้แล้วครับ โน อ๋ออ๋อแปลงร่างแปลงร่างย่าตอนนี้เราเราได้ผีเสื้อมาแล้วครับผีเสื้อหลากสีด้วย เอ่อโอ้โหพ่อมึงตาย เก็บของครับเราต้องโอ้โหว้า มึงให้กูเดินหน่อยเถอะ กูยังไม่ได้อะไรเลย กูอยากมึงให้กูเดินหน่อยก็ได้ โอ้กูแค่จะไปเอาของกูคืนไอ้บ้า โอ้โหแม่งโลกนี้แม่งอยู่ยากว่ะมอสหาเลยวะเนี่ย มึงอยู่ยากจังวะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเราต้องสร้างบ้านใหม่ครับโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่ได้แล้วมึงอยู่อย่างนี้มึงตายแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องขุดเอ้ยไม่ใช่ดิตัดไม้ก่อนอ่ะตัดไม้ตัดไม้อ่ะสร้างสร้างบ้านก่อนเลย เราจะ เราต้องสร้างบ้านก่อนเลยอ่ะมึงมึงมึงสร้างบ้านก่อนเลยเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านที่ตรงที่ราบเนี่ยครับก็คือ เดี๋ยว part นี้เรา หาไม้กับดินกับหินไว้นะครับแล้วส่วน part หน้าเดี๋ยวเราค่อยสร้างบ้านแล้วกัน เออเดี๋ยว part หน้าค่อยสร้างบ้าน part นี้เอาเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า ดูท่าทาง <laughs> จะทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะเหี้ยกูเดินไปกูก็ตายซะงั้นน่ะเฮ้ย ดอกไม้ ดอกไม้อะไรอ่ะ กินได้ไหมอ่ะ เอ้าได้เป็นดอกไม้ครับ แล้วก็มีอะไรไม่รู้โง่ๆแล้วก็มีงัวครับงัว <laughs> หวัดดีครับวัว วัวนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวผมต้องการหินครับตอนนี้ เอาหินไป ครับไอ้พวกขวาน เราเอาหินไป คราฟพวกขวานก่อนครับ แล้วเราค่อยขี้เกียจเดิน <laughs> ขี้เกียจเดินกลับไปเอาอ่ะ เออ ขอ ขอคราฟตัวคราฟขึ้นใหม่เลยแล้วกัน ขี้เกียจเดินกลับไปเอาครับ ก็แค่ไม้บล็อกหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้เราต้องขุดหินก่อนนะ เพราะว่าหินนี่จำเป็นเลยนะฮะ ช่วงแรก เราต้องขุดหินก่อน เฮ้ย นี่ขุดไม่ยาก เนี่ย <laughs> ตอนแรกผมว่าจะเล่นโหมดนี้เอาแบบ hardcore แบบตายครั้งเดียวเนี่ยครับ แต่ว่า <laughs> ดูท่าทางกูไม่อยากเล่นแล้ว กูไม่อยาก กูไม่อยากเล่นเลยเนี่ยครับ อัน โอ้โห แม่งเจอแบบนี้ หนักเลยอ่ะ เออ หนักเลยอ่ะ โอ้โห แม่งจะเล่นยากไปไหนเนี่ย เอ่อ ครับ เราต้องคาบขวานได้แล้วครับ แล้วก็ไปตัดไม้กันเลยเนี่ยครับ ตอนนี้ ไม้นี่ต้องการเยอะๆเลย เฮ้ย ตอนนี้มันจะมืดแล้วอะ เฮ้ย เชี่ย จะมืดแล้วอะ เอ้า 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 เดี๋ยว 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 จะมืดแล้วกูอยู่ไงเนี่ย เดี๋ยว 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 ขอ ขอตัด เฮ้ย เสียงตัวอะไรอะ เฮ้ย อย่าทำเสียงอย่างนั้นสิ <laughs> กูก็กลัวนะ อย่าทำเสียงงั้นสิ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนครับ เอ่อ ไม้ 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 เราต้องการแค่ไม้โอ๊ก ไม้อื่นไม่ต้องการ โอ้ เสียงอย่างนั้นแม่งน่ากลัวจังวะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านบนต้นไม้นะครับ เพราะว่ามัน มันน่าจะปลอดภัยนะ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าตอนกลาง เอ้ย ตอนนี้ผมปรับเป็น hard เลย เออ ต้องปรับเป็น hard เลยครับ โอ้โห คนอย่างผมมาเล่นแบบจิ๊บจอย โอ้ไม่ได้ มันต้อง hard ครับ hard อย่างเดียว โอ้โห มาเล่นแบบนี้มัน มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่สไตล์ผมแล้ว เออ เออ เฮียเริ่มมืดแล้วไง <laughs> เริ่มมืดแล้วไงมึง เริ่มมืดแล้วนะครับ ตอนนี้ชิบหายแล้ว โอเค แปลงร่างเป็นค้างคาวแล้วบินดูก่อนไหม ไม่ใช่ดิ เราเป็นผีเสื้อสิ เออ เราเป็นผีเสื้อไม่ใช่ค้างคาวไอ้บ้า โอ้ติดค้างคาวมาจากไดโนเสาร์เนี่ย <laughs> ติดคำว่าค้างคาวมาจากไอ้มอดไดโนเสาร์นั่นไอ้บ้า โอเค เดี๋ยวเรา โอ้โห ตกครับ เกลื่อน เกลื่อนป่าเลย โอเค เดี๋ยวเราต้องตัดต้นไม้ต้นนี้พอแล้วมั้ง อ่า แล้วเราก็ตัดเอาตัวคราฟเรามา แล้วก็บินเลยครับ บินเลย อ่ะ บิน แปลงร่างสิ เออ แปลงร่างสิ มันแปลงช้าจังวะ อ่า โอ้โห แม่งเลือดอย่างเยอะนะครับ บอกเลย ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้แทง <laughs> ซึ่งเป็นตัว ซึ่งเป็นตัวที่ถึกมาก โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีเหมือง อุ้ย อะไรอะ ต้นอะไรอะ เฮ้ย ต้นอะไรวะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยครับ มันต้องมีอะไรที่ไม่ดีแน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก เฮ้ย เฮ้ย หนอนเต้นลำ เดี๋ยว เฮ้ยเอ้ยเท่ว่ะ งอไอสัตว์เนอะโอ้โหโอ้ชาวล็อกใหญ่เลยมึงเอาสวัสดีครับโยโยเยเยโอ้โหอะไรวะเนี่ยตัว ต่อยได้ด้วย เดี๋ยวมันตอดกูตาย เฮ้ยไอ้ต้นนี้ต้องทุบอย่างงี้เอาไอ้เชี่ยไม่ได้วะ แล้วเนาะเอ้ยทุบอย่างงี้ เอาต้นหายเลยเดี๋ยวเราต้องทุบเอาแค่ผลมันเหรอ แล้วมันเอาไปปลูกได้ไหมไม่ได้ครับโอเคทุบแม่งหมดเลย แล้วมันกินได้ไหมวะไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ครับแต่ว่าตอนนี้เรา เห็นหนอนชาวล็อกครับโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยยายา โอ้โหเจ้า มึง มึงมีหลายคอนเสิร์ตจังวะอันนี้อันนี้คอนเสิร์ตอะไรเนี่ยฮะพี่เบิร์ดเหรอไอ้บอดี้สแลมเนี่ยอันนี้เบิร์ดนะครับแล้วก็แบงค์วงแคทนะครับเขามาทำคอนเสิร์ตอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ ไอ้บ้าโอ้โห นกน้อยอุไรพรนะครับแล้วเนี่ย ไอ้บ้า อย่างนี้โว้วโว้วโว้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยใบไม้ทำไมเป็นอย่างนี้ ไอ้เชี่ยกูไม่เข้าใกล้แล้วไอ้กู ไอ้บ้าเอ้ยกูเห็นอะไรกูไม่อยากเข้าใกล้แล้วมอสหาเนี่ยเรามาตัดไม้ดีกว่าครับเราอย่าไปใส่ใจ เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับไอ้พวกหานั่นเรามาตัดไม้สร้างบ้านเราดีกว่า โอ้โหแม่ง มันช่างเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะครับ โอ้โหมอดนี่แม่ง โอ้ดูท่าน่าจะเล่นยากเลย เอาแล้วกูเอาชีวิตยากอีกแล้วนะครับก็ตามชีวิตคนเรานะครับก็ชิบหาย หืม มีหนอนนะมันอะไรนะมึงเป็น โอ้ยก็จะมีมีไล่ล่าวลาวลาดลาวด้วย อย่าหมุน มึงหมุนหัวทำไมวะเนี่ยเอ้ยโอเคเดี๋ยวมันกระตุกกระตุกครับมันโหลดแมปอืมเดี๋ยวเราต้องโอเคเดี๋ยวเราสร้างสร้างที่ที่มั่นเราตรงนี้แหละ อ่า โอเคเดี๋ยวเราสร้างแถวนี้ก็ได้ครับเป็นบ้านไม่ยากเลย เนี่ยแล้วเราก็จะฆ่าหมูตัวนี้ <laughs> ฆ่าหมูพวกนี้หมดครับเพราะว่าเราต้องการอาหาร แย่ หมูมานี่หมูมานี่ หมูเหรอมึงเป็นหมูเหรอ ฮะมึงมานี่ดิ หมูน้อย หมูหมูเฮ้ย เฮ้ยมันแร่อะไรอ่ะเฮ้ยอย่าจะกัดกูหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยคือแร่อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวมันคือแร่อะไรวะเออเฮ้ยนี่ไงผมมาเจอเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำไข่เหรอเฮ้ย เอาไว้ทำไข่ครับไม่รู้ว่าไข่อะไรเราก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับอะไรดีกว่าเฮ้ยแล้วไข่นี่เอาไว้ทำอะไรไม่รู้อ่ะ เอาไว้ทำไข่ครับเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่า อย่านะอย่านะมึงอย่ามานะ เออเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านบนภูเขาตรงนู้นนะครับโอเค เออโอเคปะไปสร้างบ้านกัน เชฟโอเคเราได้ที่ที่ราบในการสร้างบ้านเลยครับต้องแปลงร่างแล้วก็ไอ้เชี่ยล่วงเลย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอาเหล็กก่อน <laughs> เอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อนเลยอันดับแรกโอ้โหมีเห็นเป็นเหล็กครับ ภาพเรียบร้อย วางดินชวับ แล้วก็ขุดบนหัว แฟบเก็บปุ๊บ เอาอย่าเก็บดิ ปุ๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็ <laughs> มึงจะใหญ่ไปไหนเนี่ย มึงจะใหญ่ มึงจะใหญ่ไปไหนเนี่ย กูนึกว่ามึงมีแค่นี้ โอเค เดี๋ยวเราไปบนภูเขาเลยครับ เผื่อมัน มีอะไรที่ เอ้ย เฮ้ย ตรงนั้น เฮ้ย อู้หู มีเยอะเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันทำไมมีเยอะจัง มันเอาไปคราฟอะไรได้อะ มันเอาไปคราฟไข่เหรอ เป็นไข่วัว ไข่เป็ด ไข่ไก่อย่างงี้ป่ะ น่าจะประมาณหรือเปล่า ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวจะเพิ่งขุดแล้วกัน นี่จะเสียเวลา <laughs> มันเสียเวลา โอ้โห มีไข่เยอะเลยครับ แต่ว่าดูเหมือนเราไม่ต้องการเนี่ยครับ เราต้องการสร้างบ้านตรงนี้ด้วย เฮ้ย โอ้ ตัวอะไรวะ ไม่ มานี่ดิ เหี้ยสวยจังวะ อุ้ย ยิงได้ด้วย เฮ้ย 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 อย่า อย่า โอ้โห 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 ว้าว เดี๋ยว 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 โอ้โห แหลก แหลก เดี๋ยว แหลกเลย ไอ้เหี้ย อย่าเข้ามาใกล้กู กูแหลก ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยเชี่ย มันตัวอะไรอ่ะ เออ เออ กูไม่อยากเข้าใกล้แล้ว กูกลัว เฮ้ย มาดิ เฮ้ย กู กูไม่กล้า กูไม่กล้า เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูกลัวทุกอย่างอะตอนเนี้ย เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้กู กูกลัว กูกลัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เราสร้างบ้านตรงนี้ไหม แต่ตรงนี้มันไม่สวยครับ เรา เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไร เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร อ้าว เฮ้ย ได้เป็นหมอยมา หมอยแดง คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้แบบ เราต้อง เอาช่างมันแล้วกัน เอ้ย นี่กินได้ไหม เอ้ย กินได้ด้วย แย่ กินได้ เอ้ย อ้าว เพ เอ้ย อัน มันทำไมขึ้นหนึ่งอ่ะ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว อาหาร อาหาร โอเค เดี๋ยวเราสร้างบ้านตรงนี้ก็ได้ครับ ใกล้ๆเลย นะฮะ แล้วก็จะมาสร้างบ้านริมน้ำครับ สเต็ปเดิมครับ การสร้างบ้านเราต้อง เริ่มจากหลังเล็กครับ แล้วก็ค่อยๆอัพพัฒนาเป็นหลังใหญ่ <laughs> หลังเล็กแบบนี้ครับ เล็กก็เล็กเกินไปแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่บ้านเราครับ ไม่ต้องหลังใหญ่แบบ โอ้โห ไม่ต้องทำแบบหลังใหญ่เวอร์ว่านะครับ โอ้โห เราทำ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เพราะว่าพระบาทสมเด็จของเรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเขาบอก เออ ท่านเขาบอก ท่านบอกว่าให้เรา เอ่อ ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราก็จะมาใช้แบบที่ท่านเคยพูดไว้นะครับ แล้วก็ เอ่อ <laughs> แล้วก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ แย่ แล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็ต้องการประตูครับ ป๊าบ เพื่อความปลอดภัยของเราครับ ปึ๊บ โอเค เราปลอดภัยเรียบร้อย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเราต้องคราฟที่นอนเนี่ยครับ แล้วเราก็ต้องนอนก่อน เพื่อเซต เอ่อ จุดเกิดนะครับ ไว้ตรงนี้ อ่า โอเค ป๊าบกลายเป็นคนชวบนอน โอเค นอน อ่า หลับดิ หลับโอเค แล้วก็ทำหีบครับป๊าบ หีบ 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 โอเค เรียบร้อย มา เดี๋ยวเราจะเซตไว้นะครับ at home home ไอ้เหี้ยผิด home โอเค home home โอเค ตรงนี้เป็นบ้านเรานะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาของเก็บไว้ก่อน แล้วก็ต้องการเตาเผา เตาเผา เตาเผา โอเค เตาเผา ง้อไอ้เหี้ยมันตันประตูไปปะวะ เตาเผาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ไม่ใช่ ก็อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปเผาเลย เย่ๆอ่ะ โอเค เดี๋ยว part นี้นะครับ เราก็ได้บ้านเรามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอา part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายไปละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย เฮ้ย อันนี้มัน เฮ้ย มะเขือเทศ กินได้ไหมเนี่ย ลองวิ่งให้เหนื่อย มันจะกินได้ไหมวะ น่าจะกินได้นะ เพราะว่าไอ้ต้นนั้นยังกินได้เลยเนี่ย โอเค บ๊ายบายไปละ ยูฮู